สองเนาะจะมา แนะนำเอาไม่ใช่จะมาอ่า ให้ดูนะคะว่าการแจ้งความใครก็ตาม ยิ่งโดยเฉพาะไอ้พวกฝูงยูทูบเบอร์ที่มันอยากจะใส่ร้ายหยาดว่ามันไปแจ้งความเมื่อวานหยาดโดนไปสามคดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมาค่ะมาดูของจริงของจริงที่ไอ้ไขมันเร็วที่โดนหยาดแจ้งไปวันที่สิบสามล่าสุดนะคะและอยากจะให้ดูว่าเออเอกสารอะไรที่เราสามารถ ฟ้องเขาอย่างเช่นคดีหมิ่นประมาทพรบคอมใช่ไหมเราต้องหนึ่งมีเอกสารที่ร้อยเวรดูแล้วคือร้อยเวรก็คือคนรับแจ้งความเนาะดูแล้วว่าเออมันมีมูลจริงว่าสมมุติเราจะไปบอกเอ้ยนางกอมันหมิ่นประมาทดิฉันค่ะสารวัตรหมิ่นยังไงครับท่านก็ถามใช่ไหมเราไปแจ้งความก็นี่ค่ะมันเอารูปหน้าข่าวเก่าดิฉันซึ่งศาลท่านได้ตัดสินไปแล้วนะคะเนี่ยก็คือเดี๋ยวอยากไปให้ดูนะเออเอานี่เอาตัวอย่างไปเลยนี่ค่ะดิฉันมาแจ้งความนะคะคือช่องอีนี้ค่ะอีนี่อ่านเอานะคะเพราะว่ามันอยู่เมืองนอกอยากจะให้มันกลับมาร้องแจ้งหยาดนี่ค่ะเพราะอยากแจ้งมันนะคะเนี่ยตัวอย่างให้ดูนะเอาตัวอย่างอีกคนอยู่เมืองนอกอะเพราะว่าตอนนี้จะออกหมายเรียกตัวมันตามยากก็จะเอาชื่อนี่ค่ะมาเผยแพร่ให้มันฟ้องหยาดนะคะเพราะนี่ค่ะชื่อนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะช่องนี้เนาะอ่านดูนะคะนี่ค่ะนี่คือช่องที่อยากจะยกตัวอย่างให้ดูว่าอยากได้แจ้งมันไปแล้วและเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่เนี่ย อยากต้องเอาพยานคือตอนนี้อยากแจ้งความแล้วเอกสารนี่อยู่กับร้อยเวรแล้วแต่ว่ายังขาดพยานทำไมถึงยังไม่ออกหมายเรียกนี่ค่ะอยากจะให้ดูนะคะว่าข่าวเจ๊เพชรปอยเป็ดนี่คือเมื่อปีหกสามที่อย่างที่บอกค่ะว่าเจ๊เพชรปอยเป็ดคือดิฉันเองแหละค่ะผู้ทำวีรกรรมไว้ ข้ามประเทศโดยที่ประเทศปิดนะคะวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมหกสามนะคะแต่ว่าข่าวบางข่าวก็ลงเวอร์วังว่าค้ามนุษย์มั่ง ขนโคลนอะไรมั่งแต่ว่าพอวันที่สิบเอ็ดนะคะลุงตู่สั่งตามล่าเลยคือข่าวอาจจะลงเวอร์วังดิฉันก็จะเล่าคร่าวๆนะว่ามันเป็นอย่างนี้คือสิบเอ็ดปุ๊บอ้าวดิฉันก็โทรเรียกตำรวจมาเลยว่าดิฉันอยู่ที่นี่ไม่ต้องตามล่าหรอกมารับตัวได้เลยที่อรัญนี่แหละโรงแรมแห่งหนึ่งตามข่าวค่ะพอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาก็เชิญดิฉันไปโรงพักเอออย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเชิญได้ถ้ามีข่าวหมายจับเออไม่ใช่ข่าวระดับนายกสั่งตามล่าอะไรนี้ว่ามีคนแจ้งว่าหยาดเพชรหรือว่าตามคลิปเนี่ยหยาดเพชรออกมาหนีนอกประเทศซึ่งผิดกฎหมายเออ บอกวันที่สิบเอ็ดนะคะอ่าตำรวจก็มาดิฉันไปอ่าที่ตมค่ะไม่ได้ใส่กุญแจมือไม่เลยนะคือเชิญเชิญไปอ่า พิสูจน์ดูว่าเป็นตามข่าวที่ลงไหมนายกต้องการตามตัวคนนี้ว่าคุณผิดตามข่าวไหมพอไปนะคะดิฉันก็โดนสอบสวนประมาณร้อยกว่าร้อยกว่า กอง ก็คือทั้งตำรวจทหารตระเวนชายแดนตมท่องเที่ยวศุลกากรแล้วก็ทหารตำรวจกัมพูชาด้วยนะคะนี่ฉันใหญ่โตมากค่ะตอนนั้นข่าวใหญ่โตมากเลยนะคะคือเจ๊เพชรปอยแปดแล้ววันที่สิบอ่าก็สอบสวนยันสองวันกับพาดิฉันไปนู่นกรุงเทพกรุงเทพก็นั่งรถหรูอย่างดีนะคะรถของอ่อตมตมรถตำรวจมีไฟกระพริบกระพริบค่ะคือเหมือนดิฉันน่ะเป็นผู้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ผู้จำเลยต้องหานะเป็นผู้ถูกกล่าวหาเออฉันเป็นผู้ถูกกล่าวหาตำรวจก็เชิญมาพาดิฉันกินเลี้ยงฟรีเลยนะสองวันเนี่ยตำรวจเลี้ยงฉันหมดเลยกินข้าวกินกาแฟกาแฟยังขนาดไหนอะกินอะไรจอดรถพาดิฉันกินค่ะก็คือดิฉันอ่าถูกมันว่าถูกควบคุมตัวไว้คือสอบสวนทำการสอบสวนพาไปสอบที่ตมสวนภูหรืออะไรไม่รู้ดิฉันก็ไม่รู้จักกรุงเทพแต่ว่ามีอ่าตำรวจตมหญิงนะคะยศ ยศนายพันค่ะเออก็รุ่นน้องดิฉันก็ให้เกียรติฉันเรียกพี่พี่พี่เพชรพี่เพชรเออก็ไปด้วยกันก็นั่งรถหรูมีคนขับใส่เครื่องแบบอย่างดีนะอย่างเท่เลยตอนนั้นในความรู้สึกดิฉันนะก็ไม่ได้ตื่นเต้นกับข่าวข่าวที่น่ากลัวเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจน่ารักมากเจ้าหน้าที่ตำรวจน่ารักมากคือดูแลดิฉันอย่างเหมือนญาติประดุจประดุจญาติคนหนึ่งอะไม่เหมือนอ่าผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหานะคะเออมาเล่าต่อแล้วหลังจากนั้นวันที่สิบสามค่ะดิฉันก็ได้ขึ้นศาลนะคะศาลก็ตัดสินดิฉันมีความผิดคือหลบหนีเข้าเมืองก็คือหนีจากกัมพูชาเข้าประเทศไทยเพราะว่าประเทศมันปิดดิฉันโดนปรับไป หนึ่งพัน บาท เคสนี้นะคะหลบหนีเข้าเมืองแล้วก็คดีที่ว่าขนคนเข้าเมืองหรือว่าค้ามนุษย์ตามข่าวลงนี่ดิฉันไม่มี สองอันนี้ก็คือไม่มีความผิดนะคะฟังดีๆนะคือขนคนข้ามประเทศกับค้ามนุษย์เนี่ยข่าวมาลงเวอร์ไม่มีไม่มีประวัติไม่มีอะไรเลยศาลท่านก็ยก ยกฟ้องอ่ะพูดง่ายๆสรุปง่ายๆแล้วก็อีกอันหนึ่งคือดิฉันอ่ะผิดพรบควบคุมโรคติดต่อก็คือโรคเชื้อโรคนี่แหละค่ะคือช่วงนั้นอ่ะเกิดเชื้อโรคใหม่ๆเนาะปีหกสามเนาะแล้วนายกท่านประกาศเลยภาวะฉุกเฉินควบคุมโรคติดต่อเอาดิฉันไปตรวจเชื้อโรคปรากฏว่าโชคดีดิฉันไม่ได้นำเชื้อโรคเข้าประเทศไม่ได้มีคือแยงจมูกแล้วที่โรงพยาบาลสระแก้วแล้วก็ผลออกมาว่าดิฉันไม่ได้มีติดเชื้อโรคเชื้อโรคเลยเพียงแต่ผิดคือหนีเข้าเมืองต่างประเทศแล้วก็โดนปรับพรบควบคุมเชื้อโรคที่ไม่ได้นำเชื้อโรคเข้ามาคือข้ามจากต่างประเทศจริงๆตอนนั้นเขาห้ามเข้าออกประเทศเลย เอฟ ซี คงรู้เนาะตอนที่ติดเชื้อโรคใหม่ๆปีหกสามนะเดือนกรกฎาคมเชื้อโรคเกิดเดือนน่าจะเกิดเดือนมีนาเมษาเนาะดิฉันก็ติดอยู่ข้างในค่ะเพราะดิฉันทำธุรกิจอยู่ในนู้นดิฉันมี ธุรกิจมีรถมีลาคือพูดง่ายๆใช้ชีวิตปกติอยู่ในนู้นแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางคาสิโนแล้วก็ฝั่งประเทศปอยเปตเนาะไม่ต้องบอกละเอียดลึก และหลังจากนั้นวันที่สิบสามนะคะศาลก็ตัดสินฉันว่ารอลงอาญาสองปีว่าถ้าดิฉันมีความผิดกระโดดข้ามประเทศอีกแล้วก็เชื้อโรคข้ามประเทศอีกถ้ายังไม่หมดเชื้อโรคเนี้ยพรบควบคุมเชื้อโรคถ้าดิฉันกระโดดออกเอาง่ายๆแล้วคงไม่กระโดดข้ามได้อีกเพราะว่าตอนนี้อยู่ในไทยถ้าภายในสองปีเนี่ยคือดิฉันรอลงอาญาสองปีจะหมดอายุความวันที่สิบสามกรกฎาคมนี่ค่ะอีกสองเดือนก็ถึงแล้วเมษาพฤษภามิถุนายนอีกสามเดือนค่ะรอลงอาญาสองปีในความผิดกระโดดข้ามประเทศกับพรบครอบคุมโรคติดต่อนะคะ ส่วนคดีค้ามนุษย์กับ ขนคนข้ามประเทศไม่มีไม่มีค่ะคือข่าวลงได้เพราะฉะนั้นข่าวดิฉันก็ถือว่าศาลท่านตัดสินแล้วใช่ไหมคะในวันที่สิบสามกรกฎาคมหกสามและนี่ค่ะช่องนี้นะคะช่องนี้นะคะช่องนี้ ได้ข่าวว่าอยู่ต่างประเทศส่วนช่องอยู่ประเทศไทยดิฉันไม่โชว์นะคะดิฉันต้องการล่อให้มันเข้ามาค่ะช่องนี้เพราะว่าดิฉันออกหมายเรียกสองครั้งแล้วก็หมายจับส่วนช่องอที่อยู่ ในประเทศ นี่กันนะ ช่องที่อยู่ในประเทศดิฉันก็จะไม่โชว์ชื่อช่องก็ให้ดูนี่เป็นตัวอย่างว่าสามช่องที่ดิฉันฟ้องคือช่องคำสุยแล้วก็ช่องกาบกาบกาบลูกนักการเมืองปลอมแล้วก็ช่องอีนี่นะคะครั้งแรกเลยเมื่อประมาณเดือนที่แล้วคือแจ้งไปแล้วแล้วก็นัดพยานมาสอบวันที่ยี่สิบสี่นี่ค่ะเดี๋ยวหลังยี่สิบสี่สอบพยานเสร็จดิฉันจะมาทำคลิปให้ดูว่าเรื่องถึงไหนนี่นี่คือสามช่องแรกนะที่ฉันมอบคดีให้นะคะหมิ่นประมาทพรบคอมพิวเตอร์นี่คือของจริงนะคะอืม ส่วนใบแจ้งความก็เดี๋ยวฉันดูกันใบแจ้งความ แป๊บหนึ่งนะคะ คือพูดง่ายๆดิฉันก็เก็บให้มันเป็นระเบียบนะคะใบแจ้งความสำหรับสามช่องนี้เนาะแต่จริงๆมันโชว์ไม่ได้ค่ะ เอฟ ซี มันโชว์ไม่ได้ดิฉันก็จะให้ดูตัวอย่างแบบใบเนี้ยเออโชว์ได้แค่นี้นะคะ เอฟ ซี นี่ดิฉันจะให้ดูเนาะเดี๋ยวทำดีๆนี่ค่ะนี่คือใบแจ้งความใหม่ล่าสุดนะอีกใบหนึ่งมันอยู่ในนี้ขี้เกียจหาขี้เกียจหาคือเก็บไว้เพราะว่ายัง แจ้งไปแล้วสามช่องนะคะเนี่ยสามช่องก็คือช่องนี้ ช่องอีสารพัดตำเนี่ยแล้วก็ช่องกาบกับกาบลูกนักการเมืองก็คือสามช่องนี้คำสุยเหมือนกันกับเมื่อวานก็เห็นคำสุยแวบๆนะเดี๋ยวอาจจะเพิ่มให้อีกหนึ่งคดีนะคะคำสุยที่มีปัญหากับที่นอนนะคะที่นอนสีชมพูนะคะคือคำสุยนี่สงสัยจะชอบอคดีมากเลยค่ะที่แม่นางกระทงหลงทางนะคะคือสามช่องนี้ที่ฉันแจ้งไปแล้วแต่ยังไม่ได้ออกหมายเพราะว่ารอพยานรอที่ฉันน่ะค่ะตำรวจให้เอาไปตั้งนานแล้วดิฉันยังไม่พร้อมไงพยานดิฉันยังไม่พร้อมฉันก็เลยนัดตำรวจว่ายี่สิบสี่นี่ค่ะยี่สิบสี่เอาเมษายนเนี่ย รอพยานมาจากต่างจังหวัดจะมาเป็นพยานให้ดิฉันก็จะไปสอบปากคำเสร็จปุ๊บหลังจากยี่สิบสี่ก็ร้อยเวรว่าไม่เกินสองอาทิตย์ ก็จะออกหมายเรียกนี่แหละค่ะนางคำสุยกาบกาบกาบออกมาเดี๋ยวอยากจะอ่าถ่ายคลิปให้ดูหรือว่ามาเอาใบอะไรให้ดูนะคือตอนนี้ก็ เรื่องนี้รอไว้ก่อนนะคะไม่ได้ว่าไม่เดินเรื่องหรือว่าทำคอนเทนต์ขู่อะไรไม่ใช่ค่ะคือเดินเรื่องไปแล้วสามช่องแล้วเมื่อวันที่นี่ค่ะเอานี่ดีกว่ามันไปเยอะที่สิบสามนี่ค่ะนี่ค่ะดูนะคะดูวันที่นะคะนี่คือนี่สิบสามเวลานี่ค่ะบ่ายสามสี่สิบแปดนาทีนะคะดิฉันนี่ค่ะดูชื่อเลยนะคะ นี่ค่ะนางเพชรรัตน์นะคะนางเพชรรัตน์คือชื่อดิฉันนะคะนี่ ได้มาทำการแจ้งคือเมื่อวันที่สิบสามสงกรานต์เนี่ยได้แจ้งไอ้นี่คือแจ้งไอ้ไขมันเลวนะคะให้ดูรายละเอียดไม่ได้เพราะผิดกฎหมายนี่ค่ะการจะแจ้งความอย่างพวกเมื่อวานนะถ้ามันแจ้งจริงมันต้องเอานี้มาเลขที่เลขที่มาดูแล้วก็นี่ออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่คือใบแจ้งความที่ออกจากโรงพักเอกสารทางราชการค่ะแต่ถ้าเกิดมันเอากระดาษเปล่าๆ สี่ เอ มาโชว์หรืออะไรเนี่ยคือไม่ใช่คุณต้องโชว์หัวอย่างนี้ได้ค่ะคือรายละเอียดไม่ต้องโชว์แต่การแจ้งความนี่มันจะมีใบนี้ให้ค่ะคือเราแจ้งความเสร็จใช่ไหมคะนี่คือการแจ้งความดำเนินคดีเพราะฉะนั้นร้อยเวรก็จะเราก็ขอก๊อปปี้มาเราจะเก็บไว้เป็นหลักฐานว่าร้อยเวรเนี่ยดำเนินคดีไปถึงไหนถึงไหนเพราะเรื่องมันต้องใช้เวลาหลายเดือนไม่ใช่วันสองวันคือไอ้พวกกะโหลกกะลานะคะนี่นะคะให้ดูนะว่าไอ้ไขมันเลวนี่วันที่สิบสามที่ผ่านมาสองคดีค่ะหมิ่นประมาทพรบคอมพิวเตอร์กับ ข่มขู่คุกคามถามว่าทำไมร้อยเวรรับแจ้งคือเอาเป็นว่าเอกสารที่ฉันครบมีคลิปมีชื่อที่มันด่าช่องดิฉันนะคะซึ่งมันไม่รู้ว่าดิฉันมีช่องไหนมั่งแล้วมันเอาไปเอ่ยค่ะอีหยาดย้อยก็มีช่องค่ะมันไม่รู้เพราะฉะนั้นเข้าข้อกฎหมายนะคะดิฉันขอเล่าคร่าวๆเนาะเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อเกินไปค่ะนี่ก็อยากจะบอกว่าไอ้ไขมันเลวโดนไปสองนะวันที่สิบสามแต่ดิฉันก็รอพยานวันที่ยี่สิบสี่คือคนเดียวกันพยานคนเดียวที่เป็น เอฟ ซี ฉันอะแจ้งไปสิบช่องก็พยานคนเดียวค่ะมันง่ายเพราะว่าคือ เอฟ ซี เข้าไปในช่องมันและเห็นแล้วก็ดิฉันแคปมานี่คือ หลักฐานทางกฎหมายนะดิฉันขอพูดคร่าวๆสำหรับคนไม่เข้าใจก็ใจเย็นๆฟังไว้ก่อนเพราะดิฉันไม่มีเวลาที่จะอธิบายเยอะวันนี้มันเป็นภาษาราชการภาษากฎหมายค่ะว่าดิฉันแจ้งไอ้ไขมันเลวจริงนะคะวันที่สิบสามส่วนในสามช่องนั้นก็คือแจ้งตั้งแต่เดือนที่แล้วสรุปว่าวันที่ยี่สิบสี่ดิฉันมีพยานสอบปากคำอะไรเสร็จดิฉันจะมาถ่ายให้ดูนะว่าหยุดเตางอยแล้วก็ร้อยเวรจะรอส่งหมายเรียกสามช่องแรกส่วนไอ้ไขมันเร็วเหมือนกันค่ะ หลังจากยี่สิบสี่ก็จะส่งอ่า หมายเรียกพร้อมกันกับอีสามช่องแรกคือจะมีหมายเรียกออกถึงไอ้ไขมันเลวอีกาบกาบกาบอีคำสุยแล้วก็อีสารพัดตำที่อยู่เมืองนอกนะอี อีอีอีเสมเสมอะไรนี่แหละค่ะอืม เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ค่ะอยากหยาดเพชรที่บอกมาคืออยากจะบอกว่าถ้าเมื่อวานมันไปแจ้งหยาดเพชรจริงสามข้อหาที่ไม่ไม่ถ้ามันไม่ได้ทำคอนเทนต์มาปลอมหลอกลวงไอ้สิมันต้องมีใบอย่างนี้มาโชว์ค่ะเพราะพวกมันนี่พร้อมอยากจะโชว์อะไรมากขนาดขอตำรวจโทรมาหาหยาดเพื่อที่จะถ่ายคลิปว่าหยาดเดินไปโรงพักหยาดรู้ทันไหมครับหยาดไม่ไปแล้วตำรวจก็ทำอะไรหยาดไม่ได้แต่วันนี้ค่ะเดี๋ยวหยาดจะไปและอยากจะถ่ายคลิปไปดูนะคะว่าอยากจะไปคุยกับร้อยเวรว่าดำเนินคดีไอ้พวกยูทูบเบอร์ทุกๆช่องเมื่อวานนี้ที่มันบอกว่าร้อยเวรอ่ามอบคดีให้หยาดสามคดีเพราะฉะนั้นคือการแจ้งความเท็จและไม่ต้องไปหาพยานที่ไหนค่ะร้อยเวรเนี่ยเป๊ะดีนะคะพยานเพราะว่าร้อยเวรเป็นคนที่โทรมาตามดิฉันเข้าใจนะถ้าใครเข้าใจกฎหมายเนาะเพราะฉะนั้นดิฉันโชว์ให้นะคะคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะคะว่าดิฉันเนี่ยของจริงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพวกมันไปลงคอนเทนต์หลอกลวง เอฟ ซี แบบเมื่อวานว่าโดนหยาดเพชรโดนคดีสามคดีไม่ต้องตกใจนะคอยมารับชมช่องหยาดเพชรค่ะหยาดเพชรจะลงคลิปให้ดูเป็นระยะระยะนะคะและสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็คือให้ความรู้ทางกฎหมายว่าดิฉันแจ้งมันแล้วรวมเป็นสี่ช่องตอนนี้ส่วนช่องไอเชฟดันไข่อีลาตายนี้ของทนายยังยังไม่เอามานะคะก็คือไล่ๆกันค่ะเอาเป็นว่าเด็ดๆนี่ก่อนเนาะส่วนไอเชฟนั่นก็คือ อยู่กับทนายดิฉันยังไม่ได้เอกสารมาก็เอาเป็นว่าดิฉันพูดจริงทำจริง และดำเนินคดีมันจริงและวันนี้จะไปดำเนินคดีไอ้ทุกช่องที่มันออกมาทำคอนเทนต์หน้าโรงพักเข้าใจนะคะค่ะแล้วก็เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนเพราะว่า โกกผมด้วยโกกผมด้วยเดี๋ยวไปโรงพักเดี๋ยวขึ้นกล้องไม่สวยค่ะก็จะมาลงคลิปให้ดูนะว่าวันนี้อ่าแจ้งความไปได้กี่ช่องเพราะว่าเราต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่ค่ะคือเจ้าหน้าที่จะออกเวรเก้าโมงดิฉันต้องไปก่อนเก้าโมงเพราะฉะนั้นดิฉันไปอาบน้ำสระผมก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะว่าอาบออกจากบ้านกี่โมงอะไรเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม